มาพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งแม่ตู้ เราเฮ็ดอิหยัง ปิ้งเขียดบ่นี่แม่ตู้
เครียดเลยนี่
<laughs>
จังมันจะเป็นจริงจังหรอ
ปิ้งเขียด พอดีเป็นเพียนเนาะกินข้าวเพล
เออ
มื้อนี้บ่กี้ซื้อเฟอมาให้แม่เฒ่า
มันขึ้นจากเขา กิ้งกิ้ง
แค่ว่าเผ็ดโพดไว้จักเนาะ ดื่มแยกอันนั้นให้
มือนะให้ปรุงจับ
เจ้ากินเผ็ดไหลอยู่บ่แม่ตู้ ไหลอยู่บ่ปานใดบ่ไหลหน่อยนึงเนาะ
ได้ก็บ่คักปานใด มันบ่อีมันเฮ็ดให้มือนะมือเขาเปียกให้คักจังมันไผปรุงเจ้าบ่
ฮะ
เจ้าบ่ปรุงได้ไหมนะเพิ่นเขาทำ
เมียข่อยปรุง
แค่เปิดนะ อันนี้ก็อยากงาบงาบอยู่
มาแยกเส้นแยกดอนเนาะ มาซื้อหมักใหม่มากะดื้อมีแต่ดื้อถือมาให้
แดงๆเป็นคืนอยู่ไหม
บ่เผ็ดปานใดดอกแม่เฒ่า ใส่หน่อยหนึ่ง มันสีมันแนวนี้ แต่ว่าบักพริกข้าวเจียวใส่น้ำมันนะมันก็แนวนี้ โอ้ยเขียดเจ้านี่
ไม่เบิดเลยแหละ
<laughs> มื้อนี้ บอกกี้มาลงสีประตูให้แม่เฒ่าเนาะ เบิ่งข่อยเฮ็ดให้แม่เฒ่า
ซื้อมาเอา
มันอะไร น้ำมันหลายโพดเนาะพี่น้องแล้วถ้วยแม่ตู้แล้วก็ หน่อยโพดเนาะแต่บ่มีถ้วยมีบ่วงบ่แม่ตู้เพื่อนเจ้าก็ได้
นี่ก็สวยหน่อย
มีแต่ถ้วยหน่อยบ่
นี่สวยใหญ่
ให้เพื่อนเขาเจ้าเนาะ เอา เป็นอีหยังเป็นลิงเป็นลิ้นบ่
แบ่งให้ช่องสวยอ่ะ
ไหนได้นี่แม่ตู้ถ้วยเดียวนี่ไหนได้นี่เจ้ากินโลดนี่ ปิ้งเสียเจ้าเจ้าน่ะกับไหมนะ <laughs>
ขอบน้ำหมดละ
เมื่อกี้ เฮ็ดมาให้เนาะ ซื้อมาให้ เอานั่งรถไม่เท่านั่ง กินเบิ่งหั่น เอา ยังกับบ่มีเนาะบวงส้อมยังกับบ่มีมีแต่แนวนี่มันตักยากและเส้นเด้มันบ่คือข้าวเปียกเขา
นี่เจาะมันก็มี
<laughs> แซ่บอยู่บ่ล่ะแม่เฒ่า
ก็กินอยู่ เพราะว่ามันสิเผ็ดตาเขาดี
สด ฮ้อนๆอุ่นๆบ่เผ็ดดอก
โอ้ยอย่างไร โอ้ย
<laughs>
มึงกินข้าวน้ำกันข้าวเอ้ย เผ็ด เอาข้าวมาได้ เอาน้ำรองน้ำกินน้ำ
กำลังฮ้อน แซ่บเนาะ เอากินกินแม่เฒ่าเดี๋ยวข่อยสิไป ลงสีเฮือนให้เจ้าอีกก่อน เนาะ กะสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มามื้อนี้บ่าวกี้ซื้อสีมาทาประตูอีกเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง บ่าวกี้จะลงขอบประตูนี่เนาะพี่น้อง ลงขอบนี่เนาะ เพื่อให้มันเงา มันงามเนาะ เพื่อให้เงางาม แล้วก็จะดึกใส่น้ำเช็ดสีที่ติดตามตากะโลเนาะ สิมาลงขอบประตูนี่ มาลงกันเลยพี่น้อง เอาเนาะทุกคน นี่ก็เป็นสีที่แห้งแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวกี้มาก็คือตั้งใจมาลงสีขอบประตูนี่เนาะพี่น้อง ให้มันเหลื่อม ให้มันเงาเนาะ นี่ให้ลงสีให้มันเงา ให้มันเหลื่อม แต่ละประตู แต่ละประตูเนาะ ลงให้มันเงา ให้มันเหลื่อม ไปเบิ่งทางนอกกันเนาะ นี่ก็เป็นสีทางนอก งามบ่พี่น้อง งามบ่ เห็นแล้วก็สุขใจเนาะพี่น้องเนาะ แบบมันเหนื่อยอยู่แต่มันก็คุ้มค่านะ แบบสิ่งที่เราตั้งใจ ถึงว่ามันจะแบบสำหรับคนอื่นอาจจะเบิ่งว่ามันบ่ใหญ่เนาะ แต่สำหรับข้าพเจ้าเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่ ใหญ่สำหรับข้าพเจ้าเนาะ ซึ่งว่าเป็นผลงานของข้าพเจ้าที่เฮ็ดช่วยเหลือแม่ตู้ ถือว่าเป็นความภูมิใจของข้าพเจ้าอีกอันหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าข้าพเจ้าบ่มีทางทีมงานเอื้อยอยู่ทางสหรัฐอเมริกา ก็คือทีมงานของเอื้อยไฮเนาะ บ่าวกี้ก็จะบ่มีเฮือนหลังนี้ให้แม่ตู้ ซึ่งว่าอันนี้ก็ต้องขอบมุกขอบใจทางเอื้อยไฮอีกเทื่อหนึ่ง นี่เป็นทางด้านหลังเนาะ ซึ่งว่าสีเฮาทาสองรอบมันก็แห้งไปแล้วเนาะ เฮาจะบ่ได้เฮ็ดตีนเนาะ ปกติต้องเฮ็ดตีนบ้านกั้นเป็นสีอีกสีหนึ่ง ซึ่งว่าเฮาก็เบิดงบมาหลายแล้วเนาะ ซึ่งว่างบประมาณของเฮือนหลังนี้เนาะพี่น้องเนาะ รวมๆทั้งสิ้นนี่เนาะ รวมๆทั้งสิ้นราวๆอยู่ 1,600 1,700 เหรียญเนาะพี่น้อง หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่ 50,000 กว่าบาทเนาะ 50,000 กว่าบาท ซึ่งคิดเบิ่งว่าสำหรับเฮือนส่ำนี้ฮอดบ่ 50,000 กว่าบาทเนาะ บางท่านเพิ่นกะบ่เข้าใจหั้นนะว่าเฮาใช้งบประมาณหลายโพดบ่หั้นนะเนาะ ก็ลองให้ทุกท่านตีเบิ่ง เพราะว่าค่าช่างที่บ่าวกี้จ่ายไป รวมเป็นเงินทั้งหมดเนาะ 700 กว่าๆนะพี่น้อง แล้วเงินอีก 700-800 เหรียญเนาะ นะ เฮามาเฮ็ดนี่ สมควรหรือบ่เนาะ พอดีบ่กับเงิน ให้ทุกท่านตัดสินเอาเนาะ ซึ่งมามื้อนี้ก็มาลงสีประตูให้แม่ตู้ ซึ่งมันก็แห้งแล้วเนาะ ดีใจพี่น้อง ข้าพเจ้าดีใจหลายเนาะ ภูมิใจ ภูมิใจกับผลงานเจ้าของ เมื่อย เมื่อยแต่กะเมื่อได้เห็นแล้วกะหายเมื่อยเลยเนาะทุกท่าน ซึ่งว่ามันกะสมบูรณ์นะ มีแต่ว่าขนเครื่องเข้าเฮือนแล้วเนาะวันนี้เนาะ แล้วกะบ่าวกิยังสิไปเว้าเรื่องไฟฟ้ากับเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ เจ้าของเฮือนที่แม่ตู้อาศัยอยู่ดินเพิ่น ว่าเพิ่นจะให้เฮาต่อนำบ่ และเฮาจะเสียซอยแต่ละเดือนหั้นนะเนาะ เสียซอยเดือนหนึ่งเท่าใดเท่าใดก็ว่ากันเนาะ ไปต่อพี่น้อง สบายดี พบพ้อกันตอนแลง กินข้าวเพลแล้วเนาะ หลังจากที่มื้อเช้านี้ลงสีขอบประตู ลงสีเคลือบน้ำมันเนาะพี่น้อง เพื่อบ่ให้กันมอดกันหยังเจาะเนาะ บัดนี้เฮามาเก็บสีที่อยู่ตกในพื้น เป็นงานที่หนักเติบ มันบ่อยากออกเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาใส่น้ำมันแอดซังลงหน่อยหนึ่งกะออกดีอยู่จักหน่อย ยากเติบเนาะ เพิ่นลงสีใหม่ให้มันเหลื่อม ลุยต่อ ลุยต่อพี่น้อง มื้อนี้ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ หลังจากเก็บสีนี่แล้ว แล้วก็สิเก็บของมาใส่เฮือนครัวให้แม่ตู้ อ่ะ ลองต่อพี่น้อง ลุยลุย อ่ะ ก็พอดีว่าอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งว่ามันก็บ่ 100% ดอกเนาะพี่น้อง มันก็ยังมีคราบเล็กๆน้อยๆอยู่เนาะ เฮาก็เก็บบ่ละเอียดปานใดดอก แล้วก็ค่อยเก็บไปอีกเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยเก็บไปอีก ซึ่งว่าตอนนี้ก็โอเคแล้ว ถือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสมบูรณ์ สำหรับอันสีแล้วก็กระเปาะกระเบื้องเนาะ กระเบื้องปู กระเบื้องปูเฮือนเนาะ เมื่อยเนาะ เดินทางมาจนค่ำๆจนมืด จน 4 โมงเลยเนาะพี่น้อง 2-3 มื้อได้ 4 โมงนะ โอ้ย ฮ้อน เมื่อย เบิ่งผลงานของเฮาเนาะ อันนี้ก็เหลือแต่ไม้เนาะ เดี๋ยวสิให้ช่างเขาเจ้ามาเฮ็ด มื้อนี้เขาเจ้าก็บ่มาเนาะ เป็นมื้ออื่นเขาเจ้ามาเฮ็ดเตียงให้แม่ตู้ต่อ และเฮือนตัวนี้เนาะ เฮือนตัวนี้ทางเจ้าของดินเพิ่นว่าให้ม้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาก็ม้างให้ เดี๋ยวบ่าวกิจะหาคนมาม้างซอยเนาะ เดี๋ยวก็ เรื่องไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้าก็คือเฮาได้ขอต่อนำเฮือนเพิ่น ขอต่อจากเฮือนเพิ่น แล้วก็คือทางเจ้าของเฮือนเพิ่นก็โอเค เห็นดีให้ต่อนำเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าให้ป่ยนกันเสียซะเนาะ ป่ยนกันเสียคนละเดือนกับเฮือนแม่ตู้นี่ ซึ่งบ่าวกี้กะโอเค กะเห็นดีนำ ถ้าลาวว่าป่ยนกันเสียกะโอเค เพราะว่าป่ยนกันเสีย ลาวว่าค่าไฟลาวเดือนหนึ่งกะตกอยู่ 6 หา 70 พันกีบ หรือ 6 หา 7 เหรียญเนาะ แต่ถ้าว่าป่ยนกันเสียคนละเดือนกะมาไล่สะเลี่ยแล้วกะเฮือนแม่ตู้กะตกอยู่เดือนหนึ่ง 30 กว่าพัน หรือ 3 เหรียญ 3 เหรียญเนาะ 30 พันกีบ หรือ 3 เหรียญ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ลาวว่าป่ยนกันเสียกะโอเค บ่าวกี้กะสิป่ยนกันเสีย เดี๋ยวจ่ายให้ลาวเนาะ จ่ายให้แม่ตู้ แล้วกะซื้อสายฟืนสายไฟมาต่อให้ โอ้ย ถือหมากเกี้ยงมาให้แม่ตู้ จักลาวไปไสแล้ว โอเคเนาะพี่น้องเนาะ 20 มื้อ 18 19 20 มื้อ 20 มื้อเนาะ 20 มื้อ 21 มื้อพี่น้อง สร้างบ้านแม่ตู้เนาะ เกือบเดือนหนึ่ง ถือว่าโดนเติบ โอเค เดี๋ยวเอาบักเกี้ยงไปให้แม่เฒ่าเนาะ สานอีหยังอันนี้
ติบข้าว
โอ้ ติบข้าว <laughs> ได้มื้อละจักหน่วยนั่น
มื้อละสองหน่วย
เออ เอาแม่ตู้ เกี้ยง เกี้ยงให้เจ้ากิน แบ่งให้ลูกให้หลานกินแหน่ แล้วก็กินเกี้ยงหวานนะ ซื้อมาให้ แล้ว แล้ว เก็บสีมันตกหั่น
เมือบ่บาดนี้
เออ ว่าสิเมือแล้วบัดนี้ แล้ว แล้ว
มื้ออื่นก็ไปมา
มื้ออื่นหั่นช่างเขาสิมา เขาสิมาเฮ็ดเตียงมื้ออื่น
เออ
เดี๋ยวสิให้เขาเจ้าใส่ให้ วันหยัง วันพุธ
วันพุธ
วันพุธเอาว่า เออ ฟืนไฟโอเคแล้วแม่เฒ่า แต่ว่าอันนั้นเนาะพี่น้อง วันพุธ แม่ตู้บอกว่าวันพุธแม่นลาวจะขึ้นเฮือนเนาะ แม่นลาวจะขึ้น เออ งดงามดีพี่น้อง งดงาม สีอย่างแจ่ม สีทางนอกงามเนาะ แล้วก็ทางในก็สีสบายตาดี อันนี้ต้องขอขอบมุกขอบใจทางแม่วิไลวรรณเนาะ แม่วิไลวรรณ เพิ่นเป็นผู้แนะนำเรื่องสีเนาะ โอเค บ่าวกี้ก็มักหลาย มักหลาย สีแนวนี้เนาะ ມັກແຮງ. ແລ້ວແລ້ວເນາະ ຍັງແຕ່ຕົວເທິງ ຕົວເທິງຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຈະໃສ່ໃຫ້ແມ່ຕູ້ອີກເນາະ ລາວວ່າໃຫ້ອັດກໍອັດ. ແລ້ວກໍເບື້ອງນີ້ເນາະ ເບື້ອງນີ້ ເບື້ອງນີ້ເຮົາ ຕົວນີ້ຈັກແມັດເນາະ ເຮົາຈະພິຈາລະນາເບິ່ງວ່າເຮົາຈະໃສ່ຕາໜ່າງ ຕາໜ່າງນ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອວ່າກັນພວກງູງຽວອີ່ຫຍັງມັນຊິຂຶ້ນ ແລ້ວກໍມົດແມງອີ່ຫຍັງບໍ່ເນາະ. ເຊິ່ງວ່າທາງນີ້ກໍຢ້ານໄດ້ອັດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄັນວ່າເຮົາໃສ່ເຫຼັກຕົວນັ້ນ ໃສ່ເຫຼັກອັນກັນໄວ້ເນາະ ໃບໄມ້ໃບຕອກມັນຈະບໍ່ປິວເຂົ້າ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງມາສຸດທ້າຍລະ ບາດນີ້ເດີນທາງກັບກ່ອນ ແລ້ວແລ້ວເນາະ ແລ້ວແລ້ວແຫຼະ. ເມື່ອຍແຕ່ສຸກໃຈພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຫັນແລ້ວກະຜົນງານເຈົ້າຂອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກທ່ານເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ຊ່ອງບໍ່ກີນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊຄລິບນີ້ ຊ່ວຍສະໜັບສະໜູນໂດຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຮັບຊົມ. ສະບາຍດີ.